กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ ในที่สุดก็มีการประกาศอัปเดตข้อมูลนะครับผมนะในส่วนของ Notepad ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้แล้วครับก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ทุกคนรอคอยมาแล้วนะครับผมการประกาศเร่งแพ็กนะครับผมนะได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ส่งผลมากน้อยแค่ไหนครับผมนะกับตู้กาชานะครับผมนะและพวกเราจะต้องเตรียมตัวรับมือครับผมแพ็กนี้ยังไงบ้างคลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังกันนะว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ โดยละเอียดครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบห้า มีดังต่อไปนี้เลยเริ่มต้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมนะช่วงเวลา เก้านาฬิกานะครับผมนะจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาจะปิดเซิร์ฟเวอร์ครับผมไม่สามารถเข้าเกมได้นะ แน่นอนว่ามีแจกเพชรชดเชยนะครับผม สามร้อยหกสิบ เพชรนะ อ่ะและแน่นอนครับผมว่าจะมีรายละเอียดครับผมอัปเดตครับนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับผมนะยาวจนถึงช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะครับผมนะก็คือวันที่ สิบ มิถุนาเลยนะมีตั้งแต่อีเวนต์นะครับผมนะรวมถึงตู้กาชาต่างๆมาอัปเดตให้ฟังกันมา อย่างแรกครับผมมาดูในส่วนของอัปเดตตู้กาชากันก่อนนะโดยอัปเดตตู้กาชานะครับผมนะก็จะมีตู้กาชาเซตแรกเพิ่มขึ้นมาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ ก็จะมีตู้ของคาซาบินะครับผมอิจิกะ ยูริและก็เมกุนะครับผมเพิ่มขึ้นมานะอือฮึและอีกตู้นึงครับผมนะจะเริ่มตั้งแต่วันที่สามมิถุนาครับนะก็จะมีตู้ของอูทาฮะนะแล้วก็โคโทริโนอาและก็ตู้ของฮารุนะนะครับผมนะและก็ตู้ limited ครับผมเริ่มวันที่สามมิถุนาก็จะเป็นตู้ของยูกะนะครับผมและก็ตู้ของมาลีนะครับผมชุดพละนะก็จะเป็นตู้ limited ที่จะเข้ามาในรอบนี้ ก็อย่างที่คิดไว้ครับนะความไวมีการอัปเดตขึ้นมานะก็คือมันเร่งได้แหละหนึ่งสัปดาห์นะครับผมนะที่ไม่ส่งผลกระทบต่อแพ็กก่อนหน้านี้นะก็อย่างที่ตาแมวคาดไว้ว่าทุกอย่างยังอยู่ในการควบคุมอยู่ <laughs> อ่ะโอเคทีนี้มาดูกันต่อนะครับผมนะตู้กาชาที่เราพูดถึงเนี่ยมีอ่าเข้ามาเมื่อไหร่บ้างก็มาดูกันอือฮึอีเวนต์ครับผมนะก็จะมีหลักๆก็จะมีในส่วนของ Tip Tap Trade นะครับผมนะก็เป็นอีเวนต์ที่แบบ rerun โดยสมบูรณ์ครับไม่มีการอัปเดตในส่วนของ character หรือตู้กาชาตู้ใหม่เข้ามานะ อือฮึ ต่อมาครับผมก็เป็นในส่วนของอีเวนต์นะครับผมนะงบประมาณชาเล่ครับผมกลับไปครั้งโดยเอาอีกครับผมก็หลักๆเหมือนเดิมอ่าให้เราใช้ในส่วนของพลังงานต่างๆ แล้วก็เอาแต้มนะครับผมที่ได้จากการใช้พลังงานไปทำการแลกคงแลกของนะครับผมนะกับตัวของเอาอีอือฮึ ต่อมาครับผมก็เป็นในส่วนของอีเวนต์นะครับผมลงตู้ถาวรนะครับก็จะมีอีเวนต์ของ On Your Mark ครับผมนะและก็ Get Set Go ที่จะเข้ามานะในวันที่สามมิถุนายนก็อีกสองอีเวนต์นี้ก็จะเข้ามาเป็นอีเวนต์ถาวรให้พวกเราเล่นแล้วนะ อ่ะ ต่อมาครับผมก็เป็นในส่วนของการเพิ่มเนื้อเรื่องนะครับผมนะเกี่ยวกับชมรมพัฒนาออนเซ็นนะครับผมนะแล้วก็มินิครับผมบันทึกออกรถไฟไฮแลนเดอร์นะครับผมนะเป็นมินิเกี่ยวกับตัวประกอบในเรื่องเรื่องนั้น เพิ่มเนื้อเรื่องครับผมของขวัญไร้เจ้าของนะครับผมนะก็เป็นอีเวนต์ในส่วนของของขวัญวาเลนไทน์นะครับนะที่จะอัปเดตขึ้นมา สอบประผลครับผมสอบโจมตีรอบนี้ก็จะเป็นสอบของพวกเกราะแดงต่างๆนะครับแล้วก็ อ่าแกรเลดบอสครับผมนะในเมืองนะครับผมนะรอบนี้เป็นบีน่านะครับนะเริ่มในวันที่สามมิถุนายนนะครับผมนะในส่วนของแคมเปญของรางวัลต่างๆก็จะมีของรางวัลนะครับผมแคมเปญเข้าคลาสนะครับผมแล้วก็ทัวเรียสองเท่านะแคมเปญคำขอพิเศษครับนะในส่วนของด่าน normal นะครับผมสองเท่านะ อืมจะประมาณนี้ครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดครับผมในส่วนของตู้กาชากันบ้างนะตู้กาชาตู้แรกครับผมนะตู้ของคาซึมินะครับผมนะอันนี้ก็ทำคลิปแนะนำไปเรียบร้อยแล้วความน่าสนใจของน้องแกยังถือว่าพอไหวในเรื่องของการใช้งานบ้างนะแต่ก็ดูรวมๆแล้วเนี่ยก็ใช้ได้แค่ตอนนี้คอนเทนต์หลักๆก็อยู่ที่คอนเทนต์ของคุโรคังเงะนะครับเป็นที่ตั้งเลย ตัวถัดมาครับผมอิจิกะครับผมนะก็ต้องยอมรับว่า น้องแกสวยนะ แอล ทู ดี ก็สวยด้วยเพียงแต่ว่าการใช้งานครับนะยังถือว่ายังน้อยอยู่คอนเทนต์หลักๆของน้องแกก็จะเป็นคุโรคังเงะเช่นเดียวกันแต่ว่าด้วยการมาของฮานาโกะครับค่อนข้างจะถือว่ามีผลต่อน้องแกมากนะ ยูรินะครับนะยังถือว่าเป็นตัวละครที่ยังโหดอยู่แล้วก็ใช้งานได้ดีนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตีบอสหรือ arena นะ arena ยูริยิ่งปัจจุบันนี้ถือว่าโอเคเลยนะสามารถใช้ได้ทั้งครับผมหลักๆก็คือกลางแจ้งที่เป็น arena ปัจจุบันยูริก็เล่นได้หรือจะไปรอนะครับผม arena ในอนาคตที่ใช้ในอาคารยูริก็ยังเก่งอยู่ก็ยังถือว่าโหดอยู่นะแต่ตัวละครตัวนี้เป็นตัวที่สามารถฟาร์มได้ก็ข้ามได้ก็ข้ามไปไม่มีปัญหาครับ สุดท้ายครับผมก็คือเมกุนะครับผมเมกุไม่เคยติด meta อยู่แล้วก็ดังนั้นขอข้ามๆไปได้เลยนะแต่ สวยที่สุดละในตู้กาชาทั้งหมดดูรูปก็รู้ <laughs> อ่ะโอเคครับทีนี้มาแล้วครับผมตู้กาชาที่ถูกเร่งแพ็คขึ้นมานะครับผมนะโดยความเดิมนะครับผมคราวที่แล้วเนี่ยตอนแรกตู้ยูกะเนี่ยเราคาดการณ์นะครับผมว่าน้องแกเนี่ยน่าจะเข้ามาประมาณวันที่สิบนะครับผมนะแต่ตอนนี้น้องแกถูกเลื่อนนะครับผมนะจากวันที่สิบมิถุนาตอนนี้ก็เลื่อนเป็นสามมิถุนาแล้วครับนะขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมเพชรครับผมกันให้ดีนะเพื่อรับในส่วนของคอนเทนต์ตู้กาชาของน้องแกนะต่อมานะครับผมนะมารีเสียงสยิวเอ้ยมารีมารีชุดพละนะครับผมนะน้องแกก็เป็นแบบเดียวกับตัวของยูกะชุดพละครับนะก็คือโดนเร่งแพ็คขึ้นมานะครับผมความจริงแล้วตู้ของอ่ามารีชุดพละเนี่ยพวกเราคาดการณ์ว่าน่าจะเข้ามาในวันที่สิบนะครับผมมิถุนาก็ถูกเร่งแบบเดียวกับตัวของยูกะนะครับผมให้เร่งมาวันที่สามมิถุนาตามนี้เลย อ่ะโอเคนะครับนะ แล้วก็ต่อมาครับผมลูกอมแสนหวานของเรานะครับผมฮารุนะครับผมนะยังถือว่าเป็นตัวละครที่โดดเด่นในเรื่องของ แอล ทู ดี เหมือนเดิมนะ แล้วก็ต่อมานะครับผมนะเป็นตัวของอุดฮะครับผมนะชุดพละนะครับผมนะก็คอนเทนต์ตอนนี้น้องแกอยู่ยากแล้วครับผมด้วยการมาจากตัวละครหลายตัวละครนะตอนนี้พอวากาโมตก tier มานะครับผมนะอุตฮะก็โดนตก tier อีกขั้นหนึ่งนะครับผมนะการมาของคุโรโกะนะครับผมหรือก็คือชิโรโกะเทเลอร์นั่นเองเนี่ยก็ส่งผลต่อ meta ฟ้าอยู่พอสมควรอุตฮะเนี่ยเมื่อก่อนก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้งานได้ดีแต่ตอนนี้ก็ถือว่าโดนล่วงตกลงมาตาม step ไปเรื่อยๆอือฮึ ต่อมาครับผมโคโทรินะครับผมนะต้องรอไปดูว่าอารีนานะครับผมในอาคารเนี่ยน้องแกจะได้เกิดไหมนะแต่ปัจจุบันบทบาทของน้องแกยังถือว่าน้อยครับผมเพราะว่ายังไงก็ยังสู้ในส่วนของการเคลียร์มอนเนี่ยผมว่าฮีนะล่าปกติยังถือว่าเคลียร์ได้โหดกว่านะแต่ถ้าเกิดโคโทริจะใช้งานจริงก็คงต้องไปลุ้นในส่วนของอารีนาเท่านั้นครับนะแต่พุงน้องแกยังน่ารักเหมือนเดิมนะ โนอานะครับผมงูขาวของเราครับผมในอนาคตยังมีประโยชน์ไหมเอาจริงต้องบอกว่าโนอานี่ไปรอชุดนอนได้เลยนะครับผมนะต้องบอกว่าโนอาชุดนอนนี่คืออย่างเทพเลยนะแต่ชุดโนอาปกติครับคงต้องดูไปตามความใช้งานนะก็เป็นได้แค่ support ในเรื่องของการลดป้องกันนะมียังพอมีใช้งานบ้างแต่ก็ส่วนใหญ่จะอยู่พวก tier ท้ายๆนะครับนะ อ่ะก็จะประมาณนี้ครับผมในส่วนของตู้กาชาที่เข้ามานะครับผมนะโดดเด่นหน้าสูงสุดก็น่าจะเป็นตู้ของน้องยูกาพละครับผมนะซึ่งถ้าเกิดใครไม่มีนะครับผมนะผมเชียร์ให้แนะนำรีบเปิดหาดีที่สุดเลยน่าจะ work นะเป็นตัวละครที่ส่งผลต่อ gameplay อย่างมากครับ นะมีแค่ยูกาพละนะ ทีนี้ครับผมก็จะมาดูในส่วนของแคมเปญต่างๆกันบ้างนะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์ rerun นะครับผมที่กัปเทนนะครับอีเวนต์นี้จะมีเวลาให้เราเล่นหนึ่งสัปดาห์นะครับผมนะก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด จนมาถึงวันที่ ยี่สิบสาม ก็แนะนำให้รีบเล่นเพื่อเอาในส่วนของเพชรครับเพื่อสะสมได้รอลุยกาชาต่างๆอือฮึ อ่ะนะครับนะอีเวนต์ก็เหมือนเดิมครับผมหลักๆก็จะแบ่งเป็นสามส่วนก็คือ Story Quest แล้วก็ Challenger สามารถไปเล่นครับผมนะเพื่อรับในส่วนของเพชรต่างๆครับผมที่จะได้มาในอีเวนต์นี้นะ Challenger รอบนี้มีสามอันเหมือนเดิมนะก็เข้าไปเล่นแล้วก็รับเพชรมา อ่า ในส่วนของรางวัลก็ไม่ค่อยมีอะไรครับมากมายนะครับผมนะก็เป็นแค่การเคลียร์ quest ต่างๆมาต่อกันในส่วนของงบประมาณชาเล่ครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะให้เรานะครับผมนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมนะจนถึงวันที่ สิบ มิถุนาช่วงเวลากิจกรรมตัวส่วนนี้เนี่ยเราสามารถใช้นะครับในส่วนของแต้มหรือ เอ พี นะครับผมนะใช้ Action Point เนี่ยในการลงดาบต่างๆนะเราจะได้ของมาเพื่อเอาของตัวส่วนนี้ไปแลกครับผมในส่วนของไอเทมกิจกรรมต่างๆได้นะมันก็จะเป็นคล้ายๆกับปากกานะครับอันนี้ขึ้นมานะครับนี่เป็นปากกาแบบนี้นะพอได้ในส่วนของปากกาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็เอาปากกาเนี่ยไปแลกร้านค้านะครับผมของ อาร์ วี ครับนะก็ใครขาดอะไรก็แลกๆเก็บไว้ก็ไม่เสียหายได้อย่างเช่นพวกใบรายงาน อี พี นะครับนะหรือไม่ก็พวกเกี่ยวกับอ่าหินอัพนะครับผมพวกนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่ แลกๆเก็บไว้ได้เลยนะ มาต่อกันในส่วนของสอบประเมินผลครับผมสอบชาเล่นะครับผมนะอันนี้เป็นสอบโจมตีวันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่ สาม มิถุนาหลักๆก็จะเป็นการสอบโจมตีนะก็เหมือนเดิมครับผมเราคงใช้คอนเทนต์นะครับผมในส่วนของการฮิวเช่นเดิมนะก็ถ้าเกิดเอฟเฟกต์ครับผมรอบนี้นะครับผมนะเมื่อเรานะครับผมนะใช้นักเรียนที่เป็นประเภทสายสีแดงนะครับผมประเภทระเบิดก็คือสีแดงรักษาหุ่นครับผมนะจะทำการฟื้นฟู เอช พี เลือดเต็มได้เลยนะครับนะและก็สองก็คือเพิ่มค่า พี สูงสุดให้กับหุ่นก็หลักๆที่เป็นหุ่นสายสีแดงนะครับผมนะก็หลักๆก็จะมีตัวของมาริเอดอนนะครับผมนะแล้วก็โคฮารุนะที่ถือว่าค่อนข้างจะใช้งานได้ดีในรอบนี้นะแต่ความจริงแล้วมันก็มีในส่วนของนักเรียนฮิวสีแดงครับผมนะที่สามารถพอจะใช้แทนได้ครับผมนะถ้าเกิดเราไม่มีจริงๆนะถ้าเกิดเราขาดในส่วนของตัวฮิวนะครับผมนะสีแดงนะก็มันก็มีตัวอื่นนะอย่างเช่นอ่าน้องฮานาเอะนะครับผมนะหรือจะเป็นโนโดกะออนเซ็นนะก็ถือว่าพอจะเอามาช่วยฮิวได้บ้างนะ ใครขาดตัวละครตัวไหนก็ไปดูเอานะ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมนะเราก็แค่ใช้ตัวฮิวที่เป็นสีแดงมากกว่ารอบนี้ต่อไปครับผมคอนเทนต์ raid boss grand raid boss รอบนี้ก็จะเป็นบีน่านะครับนะซึ่งรอบนี้ก็จะมีทั้งหมดสามสีเช่นเดิมก็จะมีสีฟ้านะครับผมนะสีฟ้าสีเหลืองนะครับผมนะแล้วก็อันนึงนะครับผมก็จะเป็น อ่าเดี๋ยวนะ อีกอันนึงรู้สึกว่าจะเป็น เดี๋ยวนะสีอะไรวะ เกาะหนักอ่ะสีฟ้าสีเหลืองนะครับผมนะแล้วก็ สีม่วงนะครับนะโอเคเกาะยืดหยุ่นนะครับนะ อืม เออโทษทีเออเกาะพิเศษมันอ่าโอเคครับ สีม่วงนะครับนะหลักๆก็จะมีสามสีนี้นะโดยรอบนี้ครับผมทอเบนจะเป็นสีเหลืองนะอืม โอเคนะครับนะหลักๆก็ประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นแคมเปญนะครับผมดอกสองเท่านะที่เหลือก็จะเป็นพวกแคมเปญอ่าเข้าคลาสครับผมนะเข้า classroom สองเท่าเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะจนถึงวันที่สามมิถุนา และต่อมาครับผมก็เป็นในส่วนของทัวร์โรงเรียนนะครับผมเริ่มวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบสามมิถุนาเหมือนกัน ต่อมาก็คือในส่วนของคำขอพิเศษครับนะเริ่มตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่สิบมิถุนา แล้วก็ normal ครับผมนะสองเท่านะเริ่มตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่สิบมิถุนายนนะครับก็รวมๆแล้วไม่ค่อยมีปัญหานะเพราะว่าวันที่สามถึงวันที่สิบมันก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรให้เราเล่นพอดีนะอย่างมากจริงๆก็คือค่อยๆไล่ตีบงตีบอสไปตามปกติไปนะส่วน raid บง raid boss นี่ก็เริ่มเช่นเดียวกันอย่างน้อยช่วงด่าน normal นะครับผมนะฟาร์ม normal สองเท่าเดี๋ยวเรายังมีตัว grand raid boss บีน่านะครับผมให้เรามาตีชิวๆอยู่ดังนั้นรวมๆดูแล้วกิจกรรมรอบนี้การเร่งแพ็กในส่วนของตู้ยูกะนะครับผมนะก็ไม่ค่อยได้ส่งผลอะไรมากมายนักนะเพราะว่าเร่งแพ็กมาประมาณในสัปดาห์หนึ่งเพชรหายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับนะเพชรก็แค่หายไปแค่ในส่วนของเพชรประจำสัปดาห์เท่านั้นเองนะในส่วนของกิจกรรมต่างๆก็ยอมรับว่า บีน่าเนี่ยเข้ามานะครับผมจังหวะที่เป็นในส่วนของ normal คูณสองก็ดี พวกเราจะได้มีอะไรทั้งที่ทำบ้างนะครับนะจบในส่วนของที่ทักเทเสร็จปุ๊บก็มาตีบีน่ากันต่อแล้วก็ฟาร์ม normal กันต่อตาม step ไปนะครับ โอเคก็จบไปเรียบร้อยครับผมในส่วนของแนวทางการสรุป patch note ในรอบนี้นะก็ขอบคุณท่านครับผมที่เข้ามาฟังจนจบ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะ วันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ